ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาพบกับร้านรามสูร Channel ร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมวันนี้นะครับผมเอาสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผมออยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์นะครับอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ก็เหมือนเดิมพี่น้องนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนอยู่พื้นที่ในเมืองนะครับผมสามารถเข้ามารับชมได้นะครับที่บ้านเลยนะครับผมบ้านอยู่บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์นะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องสามารถเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามานะครับผม พื้นที่นะครับผมอำเภอเมืองนะครับผมส่งฟรีนะครับส่งฟรีวิ่งส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับถ้าท่านไหนอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาชมนะครับสินค้ากันนะครับผมท่านไหนต้องการขายนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแยกชิ้นยกชุดนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับยกชุดยินดีนะครับยินดีวิ่งรับเองถึงที่เลยนะครับท่านไหนต้องการขายก็ทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ ท่านไหนที่ต้องการขายแยกชิ้นนะครับอยู่พื้นที่ห่างไกลก็ส่งรายละเอียดเข้ามาพูดคุยราคากันพี่น้องส่งสินค้าเข้ามาเช็คนะครับผมก็ถ้าเป็นไปตามที่ตกลงกันก็โอนตังให้นะครับผมพี่น้องนะเอาแบบนี้ง่ายๆนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาชมนะครับสินค้านะครับผมมีเข้ามาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากดอกนี้ก่อนนะพี่น้องนะครับดอกก็เคยตามที่แจ้งพี่น้องไปคลิปก่อนนะครับก็คือดอกเป็นดอกเดิมๆนะครับทั้งสองดอกนะครับอีกดอกนึงนะครับหมาขึ้นเหยียบนะครับพี่น้องนะครับหมาขึ้นเหยียบนะครับทำให้หน้าดอกเป็นสภาพแบบนี้นะครับแต่บอยไม่ขาดนะครับบอยใช้ได้ปกตินะครับเปิดตอนนี้ก็ดังนะครับเปิดตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะครับนี่ครับหมาขึ้นนอนนะครับก็เลยทำให้มันเสียหายนะครับปกติก็จะสภาพนี้นะครับเดิมๆนะครับดอกสามร้อย บี เอ็ม นะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นผลิตแรกนะครับตัวนี้ เป็น งาน เป็นงานไทยนะครับตัวนี้ไม่ใช่งานจีนนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ Made in Thailand พี่น้องนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับพร้อมส่งนะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมโมมาครับนะครับสิบแปดนิ้วค่าละสองนะครับตัวนี้อันนี้โมตัวไหนผมไม่แน่ใจพี่น้องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสองฝั่งนิดหน่อยนะครับส่วนมากก็จะเป็นไส้แบบเดิมๆนะครับไส้เดิมๆอยู่นะครับคาปลาลูกเดิมนะครับด้านหลังก็เดิมๆใช้ได้นะครับปกตินะครับเหมือน เครื่องเดิมๆเลยนะครับผมก็จะมีเสริมมีเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้ไม่จีไม่หำนะครับใช้ได้ปกตินะครับขับสิบแปดนิ้วโครงหล่อพี่น้องนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมโมมาเพื่อขับสิบแปดนิ้วโครงหล่อค่าละสองนะครับท่านไหนสนใจเด้อ เอ็น พี อี นะครับผม สี่พันห้าร้อย นะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หนึ่งแปด Pro นะครับตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับไว้สี่นิ้วนะครับเดิมๆนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับสวยๆนะครับผมไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ สองพัน บาทพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนจะเข้ามารับเองผมมีราคาพิเศษให้ทุกตัวนะครับพี่น้องลองทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับผมเน้นโทรหรือว่าทักไลน์เท่านั้นนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับย้ำอีกทีศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะพี่น้องแล้วก็สายนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมสายนะครับอันนี้ขอสายเหมาด้วยขอท่านที่ต้องการเอาเหมาไปใช้งานนะพี่น้องนะครับผมก็จะมีพี่น้องตามนี้นะครับผมสายลำโพงนะครับผมไดนาคอมนะครับอาจจะเป็นรุ่น เจ เอส แอล นะครับผมศูนย์แปดห้านะครับตัวนี้นะครับผมสายเกรดเกรดดีอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ เข้าไปเช็คราคาก็ของใหม่ตัวนี้ก็หกร้อยห้าสิบนะครับหกร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ก็ตกที่ เส้นละสามร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ยี่สิบเมตรนะครับผมแล้วก็สิบเมตรสองม้วนนะครับแล้วก็จะเป็น สายนะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมทำนะครับไว้ต่อกับมิกนะครับออกมาไกลๆนะครับพี่น้องนะตัวนี้นะครับ นะครับ มีสองเส้นนะครับเส้นละสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นสายไมค์ที่พี่น้องนี่เป็นสายไมโครโฟนนะครับ ไดนาคอมนะครับไดนาคอมตัวนี้จะเป็นรุ่น เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ อ่า mono mono หก มิลลิเมตรนะครับอันนี้ อ๋อรุ่นเดียวกันพี่น้องนะครับอ่า เจ แอล เอส นะครับศูนย์แปดห้าเหมือนกันนะครับเหมือนกันตัวนี้เลยนะครับตัวนี้สิบห้าเมตรสองม้วนนะครับพี่น้องสามารถเอาไปต่อเป็นสายไม้ได้เหมือนกันนะครับสิบห้าเมตรนะครับ ก็คือแล้วก็จะมีสาย สาย อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ อาร์ ซี เอ สองออกโฟนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ ยาวน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบเมตรนะพี่น้องนะครับผม น่าจะสิบเมตรนะครับพี่น้องมีสองม้วนนะครับตัวนี้นะครับสำหรับต่อนะครับเข้าโทรศัพท์เข้าคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ ก็ เป็น phone นะครับแล้วก็ เป็น phone สเตอริโอนะครับแล้วก็จะออกอ่าเป็น phone mono แบบนี้นะครับพี่น้อง อ่าสองเส้นแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็แถมไปแล้วกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ต่อเพลงนะครับ ต่อคอมได้เหมือนกันนะครับนี่ครับออกเป็น อาร์ ซี เอ นะครับพี่น้องอ่าทั้งหมดนี่เลยพี่น้องนะครับให้พี่น้องดูเลยนะครับผมก็คือมีสายนะครับสายไมค์ยี่สิบเมตรหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็สิบเมตรสองม้วน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสายไมค์เหมือนกันนะครับสิบห้าเมตรอีกสองม้วนนะครับแล้วก็ ทั้งหมดนี้เลยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับผมอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับพร้อมส่งให้เลยนะครับทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับพี่น้องตามนี้เลยนะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องนะครับผมท่านไหนได้ไปรับรองว่าคุ้มนะครับพี่น้องไปซื้อใหม่ตัวนี้ สองพัน ขึ้นแน่นอนนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจนะครับผมเน้นโทรหรือทักไลน์เท่านั้นนะครับแล้วก็มาที่ สายสัญญาณนะครับสายสัญญาณนะครับผมทั้งหมดยี่สิบเส้นนะครับทั้งหมดยี่สิบเส้นนะครับผมแล้วก็มีสายนะครับสำหรับต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับต่อเข้าโทรศัพท์นะครับตัวนี้เป็นสายเกรด A นะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้องนะครับตัวเดียวนะครับอันนี้นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับยี่สิบเส้นนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบเส้นนะครับแบบคละนะครับอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนหาไว้ใช้งานนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่ rack นะครับพี่น้องนะครับผม rack สาม ยู ลึกยี่สิบแปดนิ้วนะครับ สาม ยู ลึกยี่สิบแปดนิ้วนะครับสลับใส่ power นะครับผมใส่ power ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องเป็น power ประกอบไม่ว่าจะเป็นอของค่ายต่างๆนะครับสลับขึ้นรถแห่นะครับตัวนี้ครับผม สาม ยู ลึกยี่สิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้ใส่ได้นะพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ความลึกของ power amp จะอยู่ที่ยี่สิบแปดเหมือนกันนะครับผมความยาวสุดตัวนี้อยู่ที่สามสิบ สามสิบนิ้วนะครับตัวนี้ใส่ได้นะพี่น้องนะครับตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สามพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมถ้าท่านไหนเข้ามารับเองนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย พอนะครับพี่น้องแล้วก็ compact อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ สาม ยู ลึกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สาม ยู ลึกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับทั้งสองตัวนะครับผมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ อีกตัวนะครับป้ายยังอยู่นะครับตัวนี้ก็ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับ สาม ยู ลึกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมแล้วก็พาพี่น้องมาดูอีกนะครับรายการนะครับจะเป็น Equalizer นะครับ Equalizer Actor นะครับตัวนี้เป็นสไลด์สั้นนะครับผมเป็นสไลด์สั้นอ่าเป็นงาน เป็นงานอะไรเบอร์ใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ชิปนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Equalizer อ่าตัว Modify นะครับผมแล้วก็ตัวล่างนะครับ คอร์สนะครับทุกตัวนะครับผมเป็นไม่ใช่งานชิปนะครับตัวนี้เวลามีปัญหาพี่น้องสามารถเอาไปซ่อมที่ไหนก็ได้นะครับผมอ่าก็คือเสียมาซ่อมได้นะครับถ้าเป็นชิปบางครั้งนะครับผมช่าง หาอะไรไม่ได้ก็เสียและทิ้งนะครับแต่ตัวนี้ มีอะไรแน่นอนนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับตัวบนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมตัวล่างคอร์สสามทางนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับถ้าท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมลดไปเลยตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer สไลด์ยาว Modify แล้วก็ Hold to Tone นะครับผมมี เป็นสไลด์ยาวนะครับทั้งสองตัวตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับพี่น้องจ่ายแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรอรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับ Equalizer นะครับผมสไลด์ยาวนะครับพี่น้องสองตัวสภาพสวยใช้งานปกติทุกตัวนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมตัวนี้เหมาะนะครับสำหรับท่านที่เล่นชุดใหญ่ๆนะครับแปดคูณแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมหรือว่าสิบแปดนิ้วนะครับผมเล่นได้ค่าละสี่เลยนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสามารถขับได้สูงสุดนะครับที่ไว้ห้านิ้วนะครับตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับไว้ห้านิ้วสิบแปดนิ้วไว้ห้านิ้วนะครับขับได้สบายๆนะครับข้างละสี่ดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้ หม้อแปลงใหญ่มากงานสวยๆนะครับตัวนี้เจ้าของเก่าทำมา สามหมื่นแปดพัน พี่น้องนะครับอันนี้มือสองนะครับขายแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมค่าส่งนะครับค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับถ้าเกินห้าสิบโลขึ้นไปนะครับทางขนส่งจะคิดเพิ่มนะครับเป็น พิเศษนะครับเป็นเป็นเป็นราคาพิเศษนะครับก็จะราคาก็จะสูงขึ้นมา น่าจะเกือบเกือบเท่าตัวนะครับค่าส่งก็น่าจะ ก็คือถ้าเกิน หนึ่งพัน นะครับทางร้านออกให้นะครับพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทรับเองนะครับผมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับหรือท่านไหนรับพร้อม rack นะครับผมฟรีค่าส่งไปเลยนะครับผม power นะครับพร้อม rack นะครับ rack สามพันแปดร้อย power หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับส่งฟรีนะครับถ้าท่านไหนซื้อพร้อม rack นะครับไม่มีค่าส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายพี่น้องนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Yamaha นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับผมตัวนี้เป็นงานแท้นะครับพี่น้อง Yamaha เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับงานแท้นะพี่น้องนี่ครับ หม้อแปลงเดิมๆนะครับผมจะให้พี่น้องดูนะครับแท้ดูยังไงนะครับแท้ยังไงนะครับตัวนี้นะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับสองช่องนะครับเอฟเฟกต์ยี่สิบสี่โปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงพี่น้องนะครับงานแท้เอฟเฟกต์นะครับเสียงหวานแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อ ส่วนงานแท้ไม่แท้นะพี่น้องสังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นงานก๊อปงานจีนนะครับพี่น้องรหัสนะครับด้านหน้านะครับจะขึ้นต้นด้วยคำว่า ซี เอช นะครับถ้าขึ้นต้นด้วย ซี เอช นะพี่น้องนะครับเป็นงานก๊อปแน่นอนนะครับงานก๊อปงานเกรด A แน่นอนนะครับก็ ถ้าเป็นนะครับงานงานนอกนะครับผมงานนำเข้างานแท้นะครับก็จะเป็นนะครับตัวอักษรตัวอื่นนะครับผมนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น อี ซี นะครับ อี ซี วี เอ็ม นะครับศูนย์สองสี่แปดเจ็ดนะครับพี่น้องท่านไหนอยากรู้ว่า รหัสตัวหน้านะครับรหัสตัวที่สองนะครับผมมันหมายความว่ายังไงนะครับพี่น้องเข้าไป search ดูใน Google ได้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้ จะมีแจ้งพี่น้องว่ารหัสตัวหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับผมก็จะมีทั้งผู้ผลิตนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างพี่น้องลองเข้าไป search ดูได้นะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับพี่น้องเวลาซื้อสินค้ามือสองนะครับจะได้ไม่โดนหลอกได้พี่น้องตัวนี้นะครับแท้แน่นอนนะครับผมแท้นะครับผม made in นะครับอินโดนีเซียนะครับ made in อินโดนีเซียนะครับผม design by Japan นะครับผมก็คือออกแบบโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับผมทำในประเทศอินโดนีเซียนะครับพี่น้องอ่ะสวยๆนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับของแท้แน่นอนนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสวยๆนะครับไม่มีตำหนินะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่องนะครับผมเสียงดีนะครับไม่ต้องวัดดวงนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตู้นะครับผมเหลือไม่เยอะนะครับ พามาชมตู้ลำโพงนะครับตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับพี่น้องนะครับ ตู้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับออเดอร์สี่นะครับ ตัวนี้เป็นพร้อมดอกนะครับดอกเป็นดอก ดอกแบรนด์นอกนะครับดอกแบรนด์นอกนะครับ Made in England นะครับพี่น้อง นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับขาย พร้อมดอกนะครับขายพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับ ครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่น้องนะครับผมไปซื้อใหม่นะครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับตัวนี้ไม่มีขายในเมืองไทยนะครับ นะครับสภาพแบบนี้เลยนะพี่น้องทั้งสองดอกนะครับสวยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับตัวนี้ช่วงชักลึกนะครับเป็นช่วงชักลึกๆเลยนะครับ ครับดอกสภาพสวยๆนะครับพี่น้อง อันนี้ขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้เท่านั้นนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ดอกพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นดอกเมืองนอกนะครับ เป็นดอกแน่นอกแท้เลยนะครับไว้สี่นิ้วนะครับพี่น้องไว้มาตรฐานนะครับ สภาพดอกก็เหมือนกันหมดเลยนะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับเป็นดอกโครงหล่อนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ครับขายเพียงนะครับผมตู้พร้อมดอกนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้เปล่านะครับตู้เปล่า ซี เค นะครับอ่า K เค ที นะครับขออภัยนะครับ เป็นตู้ออเดอร์สี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับสวยๆนะครับผมไม่ผุไม่บวมนะครับไม้อัดแท้ ยี่สิบมิลนะครับเป็นไม้อัดตาภูเขานะครับ ไปลองดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะครับสภาพภายในนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านไหนซื้อไปใช้งานนะครับคุ้มแน่นอนนะพี่น้องอาจจะมีรอยสีถลอกนิดหน่อยนะครับพี่น้องก็เอาไปเก็บสีได้นะครับผมตัวนี้ก็ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับ ออเดอร์สี่นะครับสวยๆเลยนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับเป็นดอก เอ็น พี อี นะครับดอก เอ็น พี อี นะครับผมแล้วก็แหลมก็จะเป็น เอ็น พี อี นะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับมี network นะครับของค่าย ซี เอส พี นะครับช่างชน พนมดงรักนะครับผมสภาพสวยๆนะครับ พร้อมชุดแขวนพร้อมบาแขวนแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ คู่ละนะครับคู่ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ คู่ละ ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับตัวนี้ อยู่ที่คู่ละ ห้าพัน บาทนะครับผมสวยๆนะครับดอกเดิมๆนะครับ นะครับมี network พร้อมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับแล้วก็ขาวินนะพี่น้องนะครับ ขาวินนะครับผมมีสองตัวนะครับตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับ ตัวนี้ความความสูงน่าจะได้ ประมาณ สองถึงสาม อ่ะ สาม สามถึง สามถึงห้าเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็ ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมขายเป็นคู่เด้อพี่น้องนะครับผม นะครับสภาพสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับกันเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ